พี่น้องครับ สิ่งที่ควบคุมบ่ได้ก็คือฝนคือฟ้านะครับ ราคาก็อยู่ที่กลไกการตลาดนะครับ สิ่งที่บ่ควรพลาดก็คือผลผลิตต่อปี สิ่งที่บ่เคยลดเลยก็คือต้นทุนนะครับ สิ่งที่บ่สมดุลก็คือความเป็นอยู่ สิ่งที่ควรรู้ก็คือความคิดเจ้าของ สิ่งที่ควรมองก็คืออนาคตทางหน้า สิ่งที่ควรปรึกษาก็คือผู้รู้ สิ่งที่เป็นครูก็คืออดีตที่ผ่านมา แม่นบ่ครับพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม โดนพ้อกันนะครับ ในสำหรับการเฮ็ดอ้อยยักษ์เขียวนะครับ คลิปนี้มาเบิ่งอ้อยของหุ้นส่วนนะครับ ที่เฮ็ดอ้อยนำกัน เฮ็ดตั้งโครงการซะบักใหญ่บักโตแล้วครับ หากแต่ว่ามีโอกาสที่จะได้เฮ็ดให้มันได้อย่างใจ แต่ว่าสุดท้ายอ้อยยักษ์เขียวเขาก็ตอบโจทย์คำว่าอ้อยยักษ์เขียวแล้วครับ เบื้องหลังของชวนที่เห็นลุงชวนนั่งอยู่นี่นะครับ เป็นอ้อยยักษ์เขียวอายุประมาณ 9 เดือนนะครับ 8 เดือน 9 เดือน สูงคักใหญ่คักครับ ลำหนึ่งบ่ต่ำกว่า 2 โลแล้วครับ ตอนนี้เฉลี่ยบ่ต่ำเลยครับ 2 โล ซึ่งอ้อยยักษ์เขียวที่ลุงชวนพยายามบอกพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนะครับ อ้อยยักษ์เขียวเป็นอ้อยพันธุ์ที่ลำใหญ่ที่สุดในชั่วโมงนี้ก็ว่าได้นะครับ แต่อ้อยยักษ์เขียวเขาต้องการความดูแลเป็นพิเศษ ต้องการน้ำ ระบบน้ำ หรือว่าดูแลเป็นพิเศษอะครับ ต้องฉีดยาหนอนช่วงน้อยก็อาจจะได้ฉีดแน่นะครับ เพราะฉะนั้นการเฮ็ดอ้อยยักษ์เขียวทำน้อยได้มากนะครับ ยังแนะนำให้พี่น้องได้เฮ็ดผู้ที่มีไฮ่หน่อยนะครับ บ่เหมาะกับการเฮ็ดอุตสาหกรรมเฮ็ดปล่อยถิ่มนี่บ่แนะนำเลยนะครับ แต่ว่าท่านใดมีระบบน้ำมีทุนนะครับ อาจจะเฮ็ด 30 50 ไฮ่ มีเอฟซีลุงชวนบางคนบอกว่าเฮ็ด 300 ไฮ่ เพิ่นวางระบบน้ำทั้งเบิดจังซี้นะครับ ก็คืออันนั้นอ่ะ คืออยากให้พี่น้องได้ทดลองเบิ่งนะครับ ว่าสายพันธุ์นี้จะไปต่อหรือจิจั่งใดนะครับ ให้พี่น้องได้ตัดสินใจ ซึ่งตอนนี้พันธุ์ลุงชวนขายปีนี้เปิดอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ขอตาก็ยังเป็น 4 บาท 50 คือเก่า คันลำใหญ่แถมหน่อย ลำน้อยก็แถมหลายคือเก่านะครับ เพราะว่าขอตานี่ค่าส่งมันบ่ลดให้เฮาเลยนะครับ ปีนี้คิดว่าราคาอ้อยมันสิบ่ดีนะครับ ลุงชวนได้มีโอกาสได้คุยกับอุตสาหกรรมจังหวัดแล้วก็โรงงานน้ำตาลนะครับ ประชุมร่วมสามฝ่าย ก็คืออุตสาหกรรม เกษตรกร แล้วก็โรงงานน้ำตาลนะครับ แว่วๆเลยนะครับพี่น้อง อาจจะเป็นความจริงก็ได้ เพิ่นบอกว่าปีนี้ไม่เกินพันนะครับ ราคาประกาศไม่เกินพัน แล้วพี่น้องที่ขายคาไฮ่เนี่ยสิได้ส่ำใดนะครับ อย่างน้อยๆต้องลบ 400 นะครับ 400 อาจจะบวกค่าความหวงความหวานไป เพิ่นอาจจะซื้อได้อยู่ที่ 1,100 1,200 นะครับ หัก 400 เฮาบ่เกิน 800 แน่นอน บ่เกิน 800 ถึง 700 นะครับ เพราะว่าจังซี่ลางคนบอกว่าดี เพิ่นว่าอีกละ ก็ดี ดีว่าได้ 700-800 ก็อยู่ได้ เพิ่นว่า มันอยู่ได้อยู่พี่น้อง บ่มีผู้ใดอยู่บ่ได้นะครับ ดีกว่าปลูกมัน ดีกว่าปลูกข้าวโพดว่าซั่น มันก็แม่นอีกอะล่ะ แต่ว่าเวลาเฮาเฮ็ดอีหยังขึ้นมานะพี่น้อง คันสิคิดแค่อยู่ได้นะครับ รับจ้างกินเลยครับ รับจ้างเฮ็ดหยังก็อยู่ได้คือกันนะครับ มีงานรับจ้างตลอด โดยเฉพาะคนที่ขยันบ่เคยตกงานนะครับ เกษตร โดยเฉพาะภาคเกษตร เฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นเนี่ย บ่ฉีดยา เอาหุ่น ดูแลใส่ปุ๋ย มีหยังปีเลยครับ เนี่ย เฮ็ดปุ๊บได้ปั๊บนะครับ เดือนหนึ่งตีไป 300 เดือนละ 8-9 พันได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเฮ็ดเกษตรนะครับ อย่าคิดว่าพออยู่ได้นะครับ คันเฮ็ดพออยู่ได้เนี่ย มันก็แค่อยู่ได้นะครับ มันสิบ่มีอิหยังเหลือ ถ้าเกษตรกรท่านใดที่ประสบผลสำเร็จแล้วก็ยอมรับเขานะครับ ว่าเขาเฮ็ดอาชีพเกษตรกรเชิงเดี่ยวเนี่ย ประสบผลสำเร็จในการบริหารจัดการตัวเอง หรือว่าบริหารการหนี้สินต้นทุนที่ได้ผลิตมานะครับ แต่ว่าลุงชวนนะครับ ยังอยากจะสนับสนุนคนที่บ่ทันประสบผลสำเร็จในอาชีพนะครับ ก็คือการปลูกอ้อยอะ ยังได้ไฮ่ละ 8 ตัน 7 ตัน หรือว่า 13 ตันนี่ก็ดีใจนะครับ ลองมาเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้อง แต่ว่าต้องระบบน้ำเท่านั้นนะครับ ลองมาเฮ็ดเบิ่งว่าทำน้อยได้มาก มันสิเป็นได้อย่างลุงชวนว่าบ่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ FC ท่านใดที่เฮ็ดสำเร็จแล้วจั่งใดก็รบกวนเม้นมาใต้คลิปนะครับ ว่าอยู่จังหวัดใด อยู่อำเภอใด เฮ็ดได้หลายปานใด หรือว่าผู้ที่บ่ประสบผลสำเร็จเพราะอิหยังนะครับ ลุงชวนเปิดรับเบิดเลย บ่แม่นว่ามีแต่แนวดี ทุกอย่างมีสองด้านเสมอนะครับ เหรียญก็มีสองด้านนะครับ สีก็มีสองด้านนะครับ มีค่ำมีแจ้ง นี่คือสัจธรรม นี่คือความจริงนะครับ บ่มีผู้ใดเฮ็ดและเฮ็ดคือกันแล้วประสบผลสำเร็จคือกัน เฮ็ดอ้อยก็คือกันพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดอ้อยนี่ ลุงชวนเพิ่งปลูกอ้อยมาปี 61 นะครับ ลุงชวนประสบการณ์น้อยในการเฮ็ดอ้อยอุตสาหกรรมนะครับ แต่ว่าลุงชวนบ่หยุดที่จะคิดจะพัฒนาตัวเองนะครับ ก็จั่งได้ชื่อช่องนะครับว่า ลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยนะครับ สวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยนี่ก็คือที่มาของลุงชวนว่าเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดคิดไปเรื่อยนะครับ ปัจจุบันนี้เฮ็ดอ้อยส่งปางช้างก็จริง แต่ว่ามันกระทบเด้พี่น้อง ปีนี้ระบบท่องเที่ยว เอาชนิดที่ว่าลุงชวนก็ไปยากคือกันนะครับ แต่ว่ากับลุงชวนก็พยายามหาทางออกนะครับ กับหุ้นส่วนที่เฮ็ดการตลาดอ้อยตอนนี้ก็ยังค้างไฮ่อยู่นะครับ ก็อาจจะถืกดราม่านะครับ บางคนก็ว่านั่นกูว่าแล้ว นั่นกูว่าแล้ว มันบ่แม่นแต่อ้อยลุงชวนเฮ็ดนะครับ เพราะว่ามันไปท่องเที่ยว การธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ย อ้อยลุงชวนบ่ได้ขายนี่บ่แม่นว่ากระทบแต่ลุงชวนนะครับ รีสอร์ททุกอย่าง คือตอนนี้นักท่องเที่ยวบ่มีแล้วก็คิดเบิ่งเอานะครับ ลุงชวนเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ส่วนเล็กๆนะครับ กับผลกระทบที่ได้รับกับเศรษฐกิจปีนี้นะครับ ที่มันหลายคนนะครับ บ่แม่นหลายคน ลุงชวนก็ว่าแย่ยิ่งกว่าโควิดนะครับ แล้วมื้อใดสิฟื้นก็บ่รู้นะครับ ภาครัฐก็บ่ให้ความสนใจสินค้าเกษตรนะครับ ปิดด่านเขมรยังเห็นความสำคัญของมันจั่งซี้นะครับ น้ำตาลก็คือกันนะครับ ราคาตลาดโลกนะครับ แล้วก็เงินบาทของเขาเนี่ย ถ้าจะคิดกันจริงๆ ถ้าจะบริโภคข้าวจริงๆ ให้ตรึกตรองเบิ่งนะครับ อย่าบริโภคแบบ แล้วก็เอามาคิดให้ปวดหมองนะครับ แต่ว่าลุงชวนเนี่ยติดตามทั้งข่าวสาร ทั้งได้มีโอกาสได้เข้าประชุมสัมมนาต่างๆนะครับ เกี่ยวกับอ้อยใช่ไหม เกี่ยวกับ เศรษฐกิจ บ่ว่าสิเป็นสัตว์และพืชนะครับ สัตว์ลุงชวนก็อยู่ในวงการฟาร์มนะครับ ก็คือเลี้ยงไก่นะครับ ตอนนี้ลุงชวนเลี้ยงไก่อยู่ที่ 100,000 โตต่อหนึ่งรอบ ต่อหนึ่งรอบการผลิตนะครับ ก็ได้รู้นะครับว่าเศรษฐกิจมันกระทบอีหยังแน่นะครับ ก็พี่น้องท่านใดมีองค์ความรู้ก็คงจะรู้ดีว่าปีนี้นะครับ เพิ่นบอกว่าแย่ที่สุดแล้วนะครับ ปีหน้าที่แย่กว่านี้เพิ่นว่าจั่งซั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดนะครับ ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด อย่าฟุ่มเฟือยโดยที่บ่จำเป็นนะครับ อันใดลดได้ลดนะครับ ก็เพราะเหตุนี้แหละครับ กำลังซื้อกระตุ้นเศรษฐกิจจั่งบ่มี ทุกคนประหยัดเงินนะครับ สำหรับคนที่เขารวยนะครับ เขาบ่อยากใช้เงินพร้อม คนจนบ่มีตังค์นี่ ประเทศชาติจบเลยนะครับ ถ้าคนจนมีตังค์นี่ คนจนใช้เงินแน่นอน เพราะฉะนั้นคลิปนี้อ้อยยักษ์เขียวของลุงชวนด้านหลังนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งว่าการเฮ็ดเกษตรต่อไป เพราะว่าจั่งใดเฮาก็หยุดเฮ็ดบ่ได้แล้วนะครับ เฮาต้องเฮ็ด เพราะว่าหน้าที่เป็นถึงหน้าที่แล้วก็เป็นถึงอาชีพนะครับ แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้เฮาอยู่ได้นะครับ ให้เฮาพัฒนากับการรายได้ สร้างรายได้ต่อปีให้มันเกิดขึ้นให้ละ คือซัพพอร์ตชีวิตเฮานะครับ ซุมื้อนี้ไปทางใดก็มีแต่ค่าเบิดนะครับ ชีวิตเฮาเนี่ยมีค่าคักนะครับ นั่งจ้องหน้าโทรศัพท์นี่ก็มีค่าแล้ว ค่าเน็ตนะครับ ค่าเน็ตเข้าบ้านก็มีค่าไฟ ค่าพัดลม มันมีค่าทุกอย่างครับชีวิตตอนนี้ เฮ็ดจั่งใดก็ แต่ว่าอย่าไปด้อยค่าชีวิตตัวเองนะครับ เฮ็ดให้มันมีค่าสูงสุดนะครับ สูงสุดก็คือรายรับของเฮาต้องมีนะครับ รายรับของเฮาต้องมี เฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวก็พิจารณาเบิ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อน ช่วงนี้อาจจะเฮ็ดคลิปยักษ์เขียวไปเรื่อยๆนะครับ ให้พี่น้องได้ติดตามว่าการเฮ็ดเกษตรนะครับ อีกจักหน่อยก็ฮอดฤดูการตัดแล้วเนี่ยพี่น้อง อันนี้เดือนนี้ก็สิงหาเนาะ สิงหาสิสิ้นแล้วนะครับ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่บ่ 20 ติ 20 สิงหา มันก็สิเบิดสิงหาแล้วก็สิไปกันยา ตุลา พฤศจิกาก็เบิดฝน พฤศจิกา ตุลา ปลายตุลา ต้นพฤศจิกานี่ก็ได้ปลูกแล้วนะครับ พี่น้องตัดสินใจโลดนะครับ สั่งจองลุงชวนไว้ ตันละ 2,500 บาทนะครับ ตัดให้ขึ้นให้รับหน้าสวน แต่ถ้าไปส่งก็ยังเป็นกิโลเมตรละ 15 บาท ยังสู้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้ารถลุงชวนเองอ่ะ บ่เกิน 2 ตันนะครับ ต่อเที่ยวนะครับ ส่ง ถ้าสู้ค่ารถก็ยินดีนะครับ ที่จะไปส่งทั่วราชอาณาจักรเลยนะครับ ที่ลุงชวนจิแล่นฮอด เพราะฉะนั้นคลิปนี้อยู่ดีมีแฮง ลาพี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับ บ่มีหยังให้เบิ่งหลายนะครับ นอกจากนั่งอยู่ทางหลังนะครับ พอดีเพิ่นลอกกาบไว้ก็เลยมาอยากให้พี่น้องเห็นสภาพมันนะครับ เทียบกับลุงชวนเนี่ย เห็นบ่ครับ มันใหญ่อยู่เด้ครับ ใหญ่ ใหญ่พอสมควร ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับ สวัสดีครับผม